อะไรครับโอ้โห มันคือ โอ้โห โอ้โหปลาเขาเพิ่งครับยังอยู่ไหมโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ เห็นครับเห็นครับเห็นครับ ยังเห็นอยู่ครับนี่นี่ เห็นครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหครับเห็นหัวแล้วครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ ตัวใหญ่มาก ชัดใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห หัวจมเลยแต่ว่าบ่รู้ว่าสิรอดยังอยู่ป่ะครับ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยคาดว่าจะหลุดนะเนี่ย โอ้ย หลุดครับพี่น้องโอ้ย เรื่องพี่น้อง คันนี้จมในน้ำเลย จักที่ได้ป่าพอได้ป่าเลยมันคือนิ่งแต่จมน้ำแต่นิ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ครับอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับปลายังครับ ปลาอะไรครับโอ้โห มันคือ โอ้โห โอ้โห ปลาดุกครับผม ไซส์สวยๆเลยครับนี่ไง เอาเข้าก่อน โอ้โห ยังอยู่ครับยังอยู่ อ๋อยังอยู่ครับ โอ้โหพี่น้อง โอ้โห มาลุ้นกันครับปลาเขาเพิ่งครับยังอยู่ไหมโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ เห็นครับเห็นครับเห็นครับ ยังเห็นอยู่ครับนี่นี่ เห็นครับพี่น้อง นี่ครับ เหมือนเดิมแจกแต้มมาอีกแล้ว เรียบร้อยครับบอกแล้ว พร้อมไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหครับเห็นหัวแล้วครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ ตัวใหญ่มาก ชัดใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห ไซส์สวยเลยครับ จัดว่าเด็ดครับผม นึกว่าจะเหี่ยวซะแล้วปลาช่อนใหญ่เลย ว้าว รุ่นหลังนี้ครับผม โอ้โห ยังไงเนาะ อุ้ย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 ยังอยู่ครับ นี่ไง ได้มาอีกตัวแล้วครับ จ้ะปลาค่อกำลังดื้อครับ ใส่นี่นะครับ มีหัวทำงานอีกแล้วครับ มันมาแล้ววันนี้ โอ้หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย สวิงปลาครับโอ้ยโอ้ยยังอยู่ยังอยู่อยู่ โอ้ยนึกว่าหลุดแล้ว โอ้โห ปลาหมอครับตัวบักใหญ่เลย ดึงเลยครับเบ็ดยี่สิบหลังผมผมว่าแล้วมันต้องมีปลาเส้นปลาเบิ่งคักๆเนาะ เบิ่งต้นเขาก็ฮู้แล้วว่ามีปลามีปลาเนาะ เหยื่อหัวเก็ตอีกแล้วครับ หัวจุ่มเลยแต่ว่าบ่รู้ว่าสิรอดยังอยู่บ่ครับ โอ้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 ย โอ้โอ้โอ้ยคาดว่าจะหลุดนะเนี่ย โอ้ย หลุดครับพี่น้องโอ้ย มันอุยปือเลย เสียดายเด้ โอ้โห ปลาขน้อยกำลังเงินครับ อ้าวอ้าวอ้าวมีตัวครับ นี่ไงครับ ไม่ถือว่าฟาวนะครับ นี่ ปลาช่อนของเรานะครับไซส์สวยๆครับผมกำลังขี้ดื้อเลยปลาคอ ว้า บ่ขี้ลายครับบ่ขี้ลาย แต่ว่าปลดบ่ได้นะครับเพราะคือถังหน่อย ใส่ถังไปเลย นี่